วิธีตั้งดิจิตอลและเข็มนาฬิกา G-Shock ให้ตรงกัน ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่มีนาฬิกา G-Shock แล้วมันไม่ตรงนะครับคำว่าไม่ตรงหมายความว่าดิจิตอลและเข็มสามเข็มที่เพื่อนๆเห็น มันไม่ตรงกัน คือมันไม่เดินไม่สัมพันธ์กันนะครับ ส่วนรุ่นที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็คือรุ่น GA หนึ่งร้อย นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีนาฬิกา G-Shock ตระกูล GA หนึ่งร้อย วิธีการตั้งแบบนี้หมดนะครับ เราดูแค่คำว่า หนึ่งร้อย เนาะ แต่หลังจากตัวอักษรถ้าเป็นรุ่น Limited หรืออะไรก็ไม่ต้องสนใจหรือให้ดูที่เบอร์เครื่องก็ได้เห็นไหม เบอร์เครื่องมันเขียนว่าเบอร์เครื่อง ห้าศูนย์แปดหนึ่ง แล้วก็มีสี่เหลี่ยมตัวนี้นะเขาเรียกเบอร์เครื่อง ห้าศูนย์แปดหนึ่ง โอเค ตัวนี้เป็น G-Shock ของแท้นะครับ สิ่งแรกคือเราต้องตั้งดิจิตอลก่อน คือถ้าเพื่อนๆจะตั้งเวลาอะไรเพื่อนๆยกเลิกเลย ยก ยกเลิกให้หมดแล้วมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาตั้งเป็นเวลานะ ผมจะเลือกเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ เวลานะ ส่วนวันที่เนี่ย ผมจะสมมุติเป็นวันที่ สิบสาม เดือนสาม ปี สองพันยี่สิบสาม โอเคนะครับ มา ผมจะมาเริ่มตามโจทย์ผมเลยนะครับ วิธีการก็แบบนี้เลย ให้กดที่ adjust ก่อนนะ อ่า อย่างแรกให้ อย่างแรกให้เรากดเช็คโหมดก่อน นี่แต่ละโหมดมันจะมีโหมดมันอยู่ ตั้งปลุกเราไม่ต้องไปยุ่งมันจับเวลายังเรายังไม่ต้องไปไปยุ่งมา alarm อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งมัน เรามาดูถ้าเราเห็นเป็นเวลาแบบนี้นะ คือเราพร้อมจะตั้งวันที่ตั้งเวลาแล้ว อ่าเรากด adjust ข้างบนเห็นไหมซ้ายบน อ่าเรากด กดค้างไว้ อ่าพอมันกระพริบปุ๊บมันจะเป็น บี เค เค เห็นไหมเห็นไหมเป็น บี เค เค ถ้าเรา อ่าเราแล้วเราก็เลื่อนโหมดตัวนี้ อ่าโหมดไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะมีโหมดให้เราเลือกอยู่นะครับ อ่าเรากลับไปที่ บี เค เค ใหม่ก่อนเมื่อกี้นะ บี เค เค พอเจอ บี เค เค ปุ๊บนะก็คือเป็น Bangkok เนาะ เนี่ยเรากด forward นะฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้คือการเลือกเมืองครับ ไปเรื่อยๆนะอ่าเราเอา บี เค เค ฝั่งนี้นะ forward ฝั่งนี้นะ ขวาเนี่ยเพื่อนๆทำตามก็ได้ ขวาล่าง อ่าไปเรื่อยไปเรื่อย หา บี เค เค ให้เจอก่อน ใกล้แล้ว ไปเรื่อย ไปเรื่อยนะครับ อ่าเจอแล้วพอเจอ บี เค เค เสร็จปุ๊บเราก็มา เลือกที่ โหมดต่อ อ่าโหมดตัวนี้ไม่ต้องไปนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ D S T ไม่ต้องไปสนใจเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็เลือกเอาจะเอายี่สิบสี่หรือว่า สิบสอง ถ้าเอา สิบสอง ก็กดปุ่มนี้ ผมขอเลือกเป็น ยี่สิบสี่ แล้วกัน อ่าวิวิเราไม่ต้องตั้งก็ได้ครับอ่าต่อมาตะกี้โจทย์ที่เราจะตั้งคือเราจะตั้งเป็น สิบสามนาฬิกา ก็กดปุ่มล่างนี้ นะ forward เห็นไหมฝั่งนี้เห็นไหม forward อ่าสิบสามนาฬิกาอ่าแล้วก็โหมด ไปที่โหมดต่อ อ่าเลยไปแล้วเอาใหม่ ไปที่โหมดแล้วกดย้อนกลับมาได้โหมด อ่า สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีก็กดค้างก็ได้เห็นไหมฝั่งนี้นะ forward อ่าสิบสี่แล้วกันอ่าถ้ามันเกินไปก็กดข้างบนนี้ บนนี้ก็กลับมาโอเคอ่ะ ต่อไป มันก็จะเป็นปีนะสองพันยี่สิบสองอ่ะผมเลือกเป็นปีสองพันยี่สิบสามเห็นไหมครับ สองพันยี่สิบสามอ่าที่โจทย์โจทย์ที่เราบอกหนึ่งสามจำง่ายๆ ต่อมาวันที่เนาะ เราเลือกเป็น อ๋อเดือนก่อน อันนี้เดือนนะเราก็เลือกเป็นเดือนสามเนาะ เดือนสามวันที่สิบสาม นะครับก็กดนี่ไง forward ไปเรื่อย อ่าเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กด adjust สมมุติถ้าถ้าดิจิตอลเราเสร็จแล้วเราก็กดปึ๊บ เราก็ดูว่าเข็มมันจะตรงไหม อ่า เข็มมันตรงนะแต่ในกรณีที่เข็มไม่ตรงนะครับเราต้องเซตสามเข็มนี้ให้ให้มันตรงกันก่อน นะครับ ในกรณีที่เข็มเพื่อนๆไม่ตรงนะคำว่าไม่ตรงคือมันไม่สัมมันไม่สัมพันธ์กับเวลาอย่างตอนเนี้ย ของผมเนี่ยมันตรงนะครับ บ่ายหนึ่งอ่าบ่ายหนึ่งสิบสิบสี่นาทีนะถ้าไม่ตรงสามเข็มนะวิธีการ วิธีการนะเราเซตเข็มให้มันตรงกันก่อน ก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ ขวา ล่าง อ่ามันจะขึ้นมาที่เซตมันหมายความว่าให้เราเซตเข็ม วิธีการก็เหมือนเดิมเลยครับกดปุ่มนี้เลือกอ่าสมมติคนที่ไม่ตรงเนี่ยมันมันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ถ้าตรงก็คือเราก็เซตให้มันตรงถ้าไม่ตรงเราก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรมันครับกดไปเรื่อย กดย้ำไปเรื่อยๆ เห็นไหมปุ่มนี้นะ ต้องค่อยๆกดนะครับ ให้สามเข็มมันตรงก่อน อ่า แล้วก็กด ขวา อ่า ซ้ายล่าง อ่า แล้วดูว่าเข็มนี้มันมาตรงกันไหม ถ้ามันตรงก็ ถ้ามันตรงก็จบนะครับ แต่ในกรณีที่มันไม่ตรงอ่ะอย่างเงี้ยตรงนะครับ ถ้าตรงเราก็กดตัวนี้ adjust แต่ส่วนใหญ่จะไม่ตรงก็เหมือนเดิมครับฝั่งนี้ ขวา เอออันนี้กดค้างได้ คือเราจะให้มันวิ่งมาที่ศูนย์ศูนย์ ต้องให้มันตรงศูนย์ศูนย์นะครับ ถ้าเราอยากจะหยุดมันเราก็กดปุ่มนี้ นี่นี่ forward ปึ๊บ นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เลยละ ถ้าเลยก็ ย้อนกลับไป ถ้าจะกดย้อนก็กดฝั่งนี้นะ reverse อ่ะ ตรงแล้ว ของผมตรงแล้ว ผมก็กด adjust นะ ดูนะ ปึ๊บ มันจะวิ่งหาเวลาที่ถูกต้อง เห็นไหม เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ววิธีการตั้งนาฬิกา G-Shock ต้องค่อยๆทำลองผิดลองถูกดูครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดติดตามให้ผมด้วย กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งเวลา G-Shock ก็มาคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ผมจะมาตอบและกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมและ วอชท์ทูวี Studio ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ